สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม สวัสดีครับผม Mixer Krisharlan นะครับวันนี้นะเราจะมาดู ทองคำแล้วก็ตลาดคริปโต มีไอเดียอันหนึงแล้วกันเนาะที่วันนี้ผมอยากจะแชร์ทุกคนก็คือเรื่องของจุดกลับตัวนะครับจุดกลับตัวเป็นการที่เราจะดูว่าสัญญาณสัญญาณกลับตัวเนี่ยของ บี ที ซี กับทองคำคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ ถ้าเราดูกราฟเมื่อประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์ที่แล้วแล้วกันเนาะเราจะเห็นทั้งชุดเนี่ยเขาไหลลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีคนเนี่ยตาม buy เยอะมากๆเลยจนสุดท้ายนะครับพอชุดสุดท้ายเนี่ยก็คือมีคน sell เยอะมากๆเลยและราคาก็ดีดกลับขึ้นมาสูงมากๆแล้วจังหวะ sell สุดท้ายเนี่ยทำไมมันถึงอยู่ดีๆดีดกลับตัวขึ้นมาซึ่งวันนี้ผมจะมีมุมมองหนึ่งแล้วกันนะให้ทุกคนได้เห็นแล้วกันว่าลักษณะการกลับตัวของทองคำมันลักษณะแบบไหนแล้วก็ผมนะครับจะยกตัวอย่างหนึ่งตัวแล้วกันก็จะมี Bitcoin นะครับแล้วก็มีทองคำให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าเนื่องจาก Bitcoin เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคาเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งนะครับที่ใกล้จะกลับตัวหรือมีโอกาสที่จะกลับตัวตรงนี้เลยก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูมุมมองกันวันนี้จุดกลับตัวเนี่ยมันมีหลายลักษณะมากๆเลยซึ่งทองคำก็เป็นเคสพิเศษเคสหนึ่ง บี ที ซี เนี่ยเป็นเคสปกติแล้วกันอ่าใช้คำนี้นะอ่าเรามาดูเคสปกติก่อนแล้วกันเราต้องเข้าใจก่อนว่ากราฟเนี่ยนะโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเทรนด์เนาะอ่าสถานะของกราฟเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองสถานะสถานะแรกเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของเทรนด์สถานะที่สองคือสถานะ sideway สถานะเทรนด์เนี่ยก็คือราคาเนี่ยวิ่งออกเป็นเทรนด์แบบนี้แล้วการ sideway ล่ะนะครับก็คือการที่ราคาเนี่ยกลับลงมาแล้วและยังยังพักตัวแบบเนี้ยแบบนี้ก็ได้นะหรือเกิดการทำลายโครงสร้างแบบนี้ก็ได้เช่นกันก็จะมองว่าเป็นสถานะ sideway อย่างนี้ก็ได้เช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับใน บี ที ซี เนี่ยเขาเป็นสถานะเทรนด์ที่เป็น strong trend ด้วย strong trend คือราคาเนี่ยวิ่งขึ้นเป็นลักษณะนี่กราฟ week เนาะนะครับแล้วปัจจุบันตอนนี้สังเกตไหมราคาเนี่ยกำลังม้วนตัวกลับมาเท่ากับว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะหนึ่งลงมานะครับถึงจุดเด้งและวิ่งขึ้นต่อนะครับในทิศทางเดิมตามทิศทางของ up trend ก็เป็นชุดนี้กลับลงมาแล้ววิ่งขึ้นต่อตรงนี้แหละนะครับเราจะต้องมาดูจุดกลับตัวตรงไหนนะครับที่ลักษณะอะไรนะครับหรือว่าเทคนิคอะไรที่เราจะเห็นว่ามันเป็นจุดกลับตัวเราก็ไปดูครับข้างในอ่ายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า บี ที ซี เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแท่ง imbalance คือแท่งใหญ่มากใน time frame week งั้นเท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าราคาเนี่ยของ time frame week เนี่ยเนื่องจากราคาเขาวิ่งกลับลงมาแสดงว่าอะไรครับเขาก็มีโอกาสที่จะจะไม่หลุดแท่งนี้ฉะนั้นกราฟเนี่ยโอกาสย่อก็คืออ่ะย่อลงมาตรงนี้แล้วดีดขึ้นต่อก็ได้หรือจะลงมาลึกกว่าเดิมและดีดขึ้นต่อก็ได้เช่นกันเพราะว่าแท่ง imbalance week เนี่ยนะครับบ่งบอกถึงแรงซื้อที่มีมากเพียงพอที่จะสามารถทำให้กราฟเนี่ยปิดเป็นแท่ง imbalance หรือว่าแท่ง engulfing ได้นะครับนี่คือรูปแบบที่หนึ่ง นะข้อสังเกตที่ หนึ่ง ข้อสังเกตถัดไปนะครับในมุมมองของ time frame day มุมมองของ time frame day เนี่ยครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็น movement ของเขาแบบนี้ครับปุ๊บราคาเบรกชุดนี้ย่อแล้วก็วิ่งขึ้นต่อแบบนี้เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเป็นลักษณะของ up trend ที่วิ่งเห็นไปได้ชัดเลย เราจะพบว่าราคาเนี่ยครับมีโซนที่ตรงกันกับแนว flip แนว flip คือแนวนี้นี่คือแนว flip นะ ถ้าเราเอาเอาแค่ไส้ก็จะเป็นแค่ตรงนี้เลย ปัจจุบันสังเกตไหมครับทุกคน ราคาเนี่ยมาติดแนว flip ที่ตรงกับตรงโซน ตรงนี้ผมเรียกว่า hidden base นะนะครับ hidden base ทีนี้เนี่ยนะครับ เท่ากับว่าจุดกลับตัวตรงนี้นอกจากจุดกลับตัวที่เราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ย ที่มีโอกาสจะกลับตัวตรงนี้แล้วเนี่ยเขายังมีโซนนะครับ หรือว่าจุดอ้างอิงที่สามารถจะทำให้ราคาเนี่ยกลับตัวได้ ก็จะมีภาพที่จะ scope เนี่ยมันก็จะแคบลงมาเรื่อยๆ จากตอนแรกเนี่ยที่เรามองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมานะครับถึงข้างล่าง time frame week ในชุดนี้ เราก็อาจจะมองว่าราคาเนี่ยอาจจะกลับตัวตรงนี้ก็ได้ คือมันเหมือนกับว่ามันมีจุดรับอะที่ใน low time frame อะที่มากกว่า time frame week อะก็คือ time frame day มีจุดรับอยู่ เท่ากับว่าใน time frame day เนี่ยโอกาสที่ราคาจะกลับตัวมันก็มีสูงเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า time frame day นะครับมีโอกาสกลับตัวได้จริง ๆ คือเขาจะต้องเบรกในจุดที่เขาเนี่ยเป็นอดีตเป็นแนวรับมาก่อน ตรงไหนที่อดีตเป็นแนวรับ เราก็จะเห็นว่ากลุ่มนี้ กลุ่มเนี้ยมันมีการสัมผัสกันเยอะมากๆ สัมผัสครั้งที่ หนึ่ง ก็คือไส้นี้ สัมผัสครั้งที่ สอง คือไส้นี้ สัมผัสครั้งที่ สาม คือไส้นี้นะ สัมผัสครั้งที่ สี่ ก็คือไส้นี้ งั้นถ้าเกิดว่าแนวเนี้ยครับเป็นแนวรับสำคัญมากๆเลยและถูกทำลาย พอถูกทำลายเสร็จปุ๊บเนี่ยเลยกลายเป็นแนวต้านสำคัญ จะให้เป็นกรอบโซนแบบนี้เลย เท่ากับว่าถ้าตรงนี้คือจุดกลับตัวจริงๆเนี่ยแสดงว่าอะไรครับเขาจะต้องเบรกขึ้นไปตรงนี้ให้ได้ครับ คือเบรกไปเลยนะ และลงมาจะต้องไม่หลุดจากแนวต้านถูกทำลายไปจะกลายเป็นแนวรับ แล้วก็เขาจะเบรกขึ้นต่อเลยครับ สิ่งที่เราทำได้นะคือการเล่นตามสิ่งที่เราเห็นไปก่อน ปัจจุบันเขาออกมาในรูปแบบลักษณะแบบไหน เราก็ต้องเล่นตามสิ่งที่ที่เราเห็นไปก่อน เราจะไม่สามารถฟันธงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ว่าราคาเนี่ยมันจะวิ่งไปตามทิศทางนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ การเทรดทั้งหมดของเรามันคือการคาดการณ์มันมีการ win rate ต่อให้เราอ่ะ backtest มาดีมากๆ ระบบเทรดเทรดมาเนี่ยย้อนหลังมาดีมากๆเลย ชนะแบบโอ้โหหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งแบบในสัปดาห์นี้เทรดแบบชนะทุกไม้เลย ก็ไม่ได้หมายความว่าสัปดาห์หน้าเราจะชนะทุกไม้ งั้นเท่ากับว่าอะไรครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยเราสามารถเทรดในสิ่งที่เราเห็นไปก่อนได้ ก็คือปัจจุบันตอนนี้ บี ที ซี เนี่ยลงมาที่ time frame day แล้ว แต่ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไป ฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเขาผ่านจุดนี้ได้จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะยกแล้วก็ขึ้นต่อได้เลย กับอีกหนึ่งกรณีคือ บี ที ซี ไม่สามารถที่จะชนะตรงนี้ได้ เขาก็จะกลับมาบริเวณด้านล่าง ตามจุดที่เรา วางแผนไว้ตั้งแต่ของ time frame week เพราะเราอย่าลืมว่าพื้นที่ของ time frame week เนี่ยมันยังหลงเหลืออยู่ที่มันยังสามารถลงได้ มันก็เลยมีแผนที่ สอง เกิดขึ้น งั้นเท่ากับว่าเลยครับจุดกลับตัวเนี่ยที่เราดูเนี่ยมันกลับตัวเนี่ยครับก็คืออาจจะกลับตัวตรงนี้ หนึ่ง ครั้งไปก่อน ไม่ผ่านลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นจุดกลับตัวที่แท้จริงของเขาก็ได้ในจุดนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีกรณีหนึ่งที่ราคาเนี่ยสามารถที่จะลงมาปุ๊บเนี่ยและเด้งแล้วก็ดันราคาขึ้นไปได้เลยนะครับในบางกรณีแบบนี้ก็มีเหมือนกัน เลยทำให้นะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับเราเลยจำเป็นต้องเทรดในจุดนี้ดันราคาขึ้นไปก่อนโอเคไหมฉะนั้นเท่ากับว่าจุดกลับตัวในที่นี้เราไม่ได้ดูแค่ตรงนี้อย่างเดียว เราอ้างอิงจากตรงนี้ด้วย ทีนี้จุดกลับตัวนะครับเพิ่มเติมสิ่งที่ผมจะให้ดูนะครับเราจะต้องลงไปที่ time frame ที่เล็กกว่าเดิม ผมสามารถทำให้ทุกคนเห็นได้ก็คือในแท่งสี่ชั่วโมง ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยมันเบรกตรงนี้ไป ถ้าเรามองง่ายๆตรงนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะของการ break CHoCH หรือว่า change of character ตรงนี้ไป แล้วก็ทำให้เราได้ คิว เอ็ม คิว เอ็ม ตรงนี้ไป ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือราคาเนี่ยเบรกไปแล้วอาจจะย้อนกลับมาที่บริเวณนี้ แล้วค่อยดันราคาขึ้นไปต่อก็ได้นะครับในมุมมองของ low time frame ใน สี่ ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับลักษณะการการกลับตัว เพราะว่าเนื่องจากใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยในชุดนี้ก็ทิ้งราคาลงมาเหมือนกัน แล้วก็ราคาเนี่ยสามารถเบรกขึ้นไปได้แล้วในชุดนี้ แต่สังเกตว่าชุดนี้การเบรกของเขาเนี่ยไม่ imbalance เท่าไหร่ก็คือราคาไม่ได้เบรกเป็นแท่งแบบนี้แท่งต่อแท่งต่อแท่ง แต่เป็นการค่อยๆไหลราคาขึ้น ผมก็เลยมองว่าชุดนี้อาจจะกลับลงมาที่บริเวณชุดนี้ได้นะครับก็คือเป็น imbalance ของชุดนี้ ราคาอาจจะเด้งตรงนี้ได้ หรือถ้าหลุดตรงนี้จริงๆ บี ที ซี เนี่ยก็อาจจะม้วนตัวแล้วก็กลับลงมาบริเวณด้านล่างอีกครั้งหนึ่งตามที่เราตีกรอบโซนที่เรารอไว้นะครับก็จะมีอีกกรณีหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เขากลับลงมาข้างล่าง แล้วค่อยกลับตัวอีกครั้งหนึ่งได้เช่นกัน ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ รอดูว่าตรงนี้เขาสามารถเด้งได้ไหม ถ้าเด้งไม่ได้นะครับใครที่ buy มาอาจต้องพิจารณาการปิดกำไรไปก่อนนะครับแล้วค่อยหาจังหวะเข้าใหม่นะครับในกรณีที่เขาเนี่ยดันราคากลับลงมาอีกครั้งนึงก็หาจังหวะเข้าซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการกลับตัวของ บี ที ซี อันนี้เป็นการลักษณะการกลับตัวที่แบบปกติเลยนะ เป็นการเล่นตามเทรนปกติเลยนะครับที่ไม่ได้ดูอะไรซับซ้อน เดี๋ยวเราไปดูเคสพิเศษแบบทองคำกันบ้างเราดูทองคำกันนะครับว่านะครับมุมมองเป็นยังไง คือมุมมองของทองคำเนี่ยนะครับก็คือเมื่อเช้านี้ผมคาดการณ์ไว้ก่อนนะว่าเฮ้ยราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับลงมาที่บริเวณนี้นะมีอยู่สองจุดเลยนะครับก็คือหนึ่งลงมาแถวๆนี้แหละอ่าขอบแรกเลยนะลงมาแถวๆนี้แหละผมมองแค่นี้นะอันที่สองเนี่ยนะครับผมมองก็คือชุดเดิมเขาเนี่ยที่เขาเบรกลงมาก็คือกรอบนี้มองตรงเนี้ยเด้งตรงนี้อันนึงแล้วก็มองเด้งนี้อันนึงอันนี้คือที่มองไว้ก่อนนะแต่ทีนี้สังเกตดูครับว่าราคาเนี่ยมันดันมากลับตรงนี้ก่อนพอเขากลับตัวขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาเริ่มไต่สร้างเทรนตัวเองขึ้นมาใหม่แล้วก็ไต่เลยสังเกตว่าชุดเนี้ยพยายามจะยก low ขึ้นตลอดขึ้นยก low ขึ้นตลอดเลยทำให้ชุดเนี่ยครับเบรกขึ้นไปเนี่ยนะครับปุ๊บเลยย้อนกลับมาแล้วก็ดันขึ้นต่อ ตอนแรกอะผมมีมองมุมมองแบบนี้ครับก็คือคือมุมเนี้ยเราอาจจะมองว่าคือเขาขึ้นได้ใช่ป่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เมื่อกี้เนี่ยผมนะครับก็คือคุยกับนักเรียนอยู่เหมือนกันว่าถ้าตัวทองคำเนี่ยครับเขาสามารถเบรกตรงนี้ได้เขาจะลงแบบนี้เลยลงมาหาชุดนี้ที่เรารออยู่แล้วก็ค่อยดันตัวเองกลับขึ้นไปเนื่องจากตรงนี้ผมมองว่าเขาเนี่ยเป็นชุด imbalance หรือว่าแท่งเทียนแท่งสุดท้ายที่เขาส่งราคาขึ้นไปได้แต่ปัจจุบันตอนนี้เขาไม่ทำลายเลยทำให้เขาเนี่ยครับแค่กลับลงมาบริเวณแท่งนี้แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปจริงๆผมก็มี buy นะผม buy ขึ้นมานะครับผม buy ตรงนี้มาเหมือนกันนะครับ buy มาก่อนที่จะไลฟ์นี่แหละแล้วก็ราคาเนี่ยดันขึ้นไปแล้วทีนี้เนี่ยนะครับ target ของทองคำนะครับที่สามารถขึ้นไปได้เนี่ยตอนนี้ผมก็ยังมองว่าราคาเนี่ยเขาอาจจะขึ้นไปแถวๆบริเวณนี้เลยคือปัจจุบันตอนนี้มันพุ่งขึ้นไปเกิน target target หนึ่งของผมอยู่ตรงนี้แล้วนะผ่านไปแล้ว target สองเนี่ยถึงแล้วด้วย target สามเนี่ยครับก็คืออยู่แถวเนี่ยประมาณนี้ครับ สามพันสาม สามสามเก้าสี่ สามพันสี่ หรือว่า high high นี้เลยนะครับผมมอง high นี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันถึง target แล้วนะแถวๆนี้แหละถัดไปเนี่ยที่เหลือเนี่ยคือโบนัสผมแล้วนะคือราคาเนี่ยอาจจะวิ่งกลับไปถึงประมาณช่วง high ของชุดนี้ high ของแท่งเทียนชุดนี้นี่ก็ใกล้ถึงเหมือนกันงั้นเท่ากับว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดันราคาต่อขึ้นมาเรื่อยๆถ้าวันนี้ปิดเขียวอีกเนี่ยนะครับพรุ่งนี้ก็ย่อแล้วก็เดี๋ยวเรา buy ขึ้นไปต่อได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็คือมันก็เข้าใกล้เรียกว่าเข้าใกล้โซนที่ราคาเนี่ยมันจะเทได้เหมือนกันนะครับคือด้านบนก็สามารถแต่งราคาเข้าใกล้เหมือนกันเนาะนะครับที่เขาจะเทได้ทีนี้เรามาดูเคสพิเศษของทองคำกันบ้างดีกว่าเคสพิเศษของทองคำเนี่ยก็คือเรามาดูชุดกลับตัวของตรงนี้ของเขากันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือผมมามองว่าทองคำเนี่ยตอนที่เขาลงมาเนี่ยในชุดเนี้ยมันเป็น downtrend เนาะทุกคนจะเห็นว่าราคามันเป็น downtrend ตอนแรกผม bias sell ก่อนมันก็ sell นะก็คือลงมาจริงๆก็คือผมมา sell ชุดแรกเนี่ยชุดตรงนี้มาก่อนแล้วผมก็มาปิดกำไรอยู่แถวๆนี้ประมาณนี้แหละนะครับไม่ไม่ไม่ถึง low ด้วยซ้ำนะเมื่อประมาณ sell มาตรงนี้แถวๆนี้นะครับมาปิดแถวนี้เลยแถวนี้แหละนะครับไม่ถึงข้างล่างนะผมปิดแถวๆนี้นะครับเพราะว่าราคามันเริ่มแบบแท่งเล็กๆๆผมก็เลยปิดไปก่อนเลยโอเคทีนี้ครับมุมมองที่ผมมองครับว่าราคาเนี่ยมันไม่ลงต่อก็คือหนึ่งจังหวะที่เขาวิ่งขึ้นเนี่ยผมเห็นแท่งนี้ก่อนเลยชุดนี้ครับคือชุดที่เขาเบรกเนี่ยผมอยากให้ บี ที ซี เป็นภาพนี้เลย บี ที ซี เนี่ยจะเป็นภาพเดียวกับภาพนี้หรือเปล่าแต่มันต่างกันนิดนึงตรงที่รู้ไหมฮะมันต่างกันที่แท่งเทียนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ได้แรงเหมือนทองคำสังเกตปะอ่ะผมให้ดูนะหนึ่งชั่วโมงของ บี ที ซี ตรงเนี้ยกับหนึ่งชั่วโมงของทองคำเห็นปะแท่งเทียนคนละเรื่องเลยแท่งเทียนทองคำเนี่ยเป็นแท่งยาวปิดเนื้อเต็ม แต่ดูแท่งนี้ดิอันเนี้ยยาวอยู่แค่ไม่กี่แท่งเองที่เหลือเป็นแท่งเล็กๆๆหมดเลยเห็นไหมนั่นแหละครับเลยทำให้ บี ที ซี เนี่ยมันมีโอกาสย่อกลับมาไงค่อนข้างลึกไม่เหมือนทองคำทีนี้กลับกลายว่าอะไรครับทองคำเนี่ยมันเบรกตัวนี้ออกไปพอมันเบรกเสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับราคาเนี่ยเขาลงมาเก็บในชุด imbalance ที่เขาเบรกส่งขึ้นมาได้ในชุดเนี้ยพอเบรกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับตรงนี้คือข่าว Nonfarm นะครับหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็คือเขาเนี่ยเริ่มมีการยก low กันก่อนเริ่มมีการยก low ตรงนี้เกิดขึ้นพอยก low ตรงนี้เกิดขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็คือจังหวะเนี้ยเขาเบรกในชุดนี้ได้เลยประมาณว่าราคาเนี่ยมันค่อยๆลงมาก่อนในชุดนี้อ่าลงมาลงมาลงมาเสร็จปุ๊บมันเบรกนะครับมันเบรกเสร็จปุ๊บมันกิน liquidity พอกินเสร็จปุ๊บเขาวิ่งขึ้นต่อในชุดนี้เบรกขึ้นไปได้พอเบรกขึ้นไปเสร็จปุ๊บนะครับผมกาง อาร์ อาร์ เลยในชุดนี้อ่าทุกคนลองไปดูหน้าเพจได้นะ เนี่ยผมเข้าตรงนี้เลย แล้วผม target กำไรในตรงนี้เลยเนี่ย อาร์ อาร์ เนี่ยประมาณนี้ ราคาที่ผมเข้าเนี่ยประมาณนี้ประมาณช่วงนี้นะครับก็คือประมาณ เก้า อาร์ ผมเข้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะในในไม้เดียว นี่แหละคือจุดที่ที่สามารถทำกำไรได้อ่ะอันนี้คืออันนี้ผม recap ให้ดูด้วยนะครับเมื่อมาวันศุกร์นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูการกลับตัวของเขากันบ้างในฝั่งของทองคำสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับในชุดเนี้ยสิ่งที่ผมเนี่ยตั้งข้อสังเกตแรกเลยคือ จังหวะที่เขาลงมาเนี่ยในชุดเนี้ยในชุดสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็น downtrend ลงมาเนาะเขาวิ่งมาแต่เขาไม่ยอมเบรกชุดนี้ครับเขาเบรกตรงนี้ได้คือการกิน liquidity เนาะผมตั้งข้อสังเกตว่ามันมีสองภาพเลยหนึ่งคือเขายกแบบนี้แหละ อันที่สองคือเขาลงมาอีกครั้งหนึ่งไม่หลุดแล้วดันขึ้นต่อ เหตุผลที่ผมมองทำไมถึงมองภาพนี้รู้ไหมครับ เพราะว่าภาพ day มันฟ้องครับอ่ามาดูภาพ day กัน ที่ผมบอกว่ามันเป็นเคสพิเศษ เพราะว่าทองคำเนี่ยถ้าจาก day ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็น day เนี่ย uptrend เนี่ยตั้งแต่ชุดนี้อ่ะแค่นี้เลย ที่เหลือที่เราเห็นทั้งหมดนะครับคือชุด sideway หมดเลยนะที่มันเป็นเทรนจริงๆเนี่ยคือแค่ชุดนี้ทั้งหมดเลยเป็น sideway หมด เลยทำให้ราคาเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่ามันย่อลงมา แทนที่มันจะเบรกขึ้นทำ high ที่สูงกว่าเดิม เพราะตาม Market Structure เนี่ยมันต้องควรต้องเป็นภาพนี้ถูกไหมขึ้นต่อสิ แต่ประเด็นคือไม่ได้ทำแบบนั้น ทองคำทำแบบนี้แทนวิ่งขึ้นส่งลงดันขึ้น ส่งลงมาแล้วก็ทำแบบนี้อย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยเห็นปะนั่นเท่ากับว่าอะไรครับชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ยเลยกลายเป็นภาพ sideway ของ day กับ week ทำให้ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันคือการที่ราคาเนี่ยเป็นกรอบ เราเหมือนจะมองเป็นเทรนแต่จริงๆ มันคือภาพ sideway ของ day กับ week ครับโอเคไหมมันมองเป็นเทรนย่อยแล้วกันยกตัวอย่างเช่น ขานี้ขาหนึ่งอ่าขานี้ขาหนึ่งอ่าอย่างเงี้ยสวิงหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้ก็สวิงหนึ่งอันนี้ก็สวิงหนึ่งอันนี้ก็สวิงหนึ่งเราไม่สามารถนับมันเป็นเทรนได้ แต่ถ้าชุดย่อยเนี่ยนับเป็นเทรนได้ ชุดเนี้ยนับเป็นเทรนได้ เลยทำให้นะครับมุมมองเวลาเราเล่นเนี่ยเจอกราฟพิเศษแบบนี้นะเราจะต้องหาจุด mark ก่อนจุด mark อ้างอิงของ time frame swing ที่อยู่ใหญ่ๆก่อนเพราะถ้าเราลงสวิงย่อยเราจะงงทันทีสมมติตัวอย่างผมลงสวิงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยโอ้โหสวิงเต็มไปหมดเลย ฉันจะ mark อะไรดีไม่รู้หรอกถูกไหมครับให้เริ่มจากพวก สี่ ชั่วโมง หรือจะเริ่มจาก day ก็ได้ ถ้านับง่ายๆเริ่มจาก day ที่มันเห็นเป็นสวิงนะ ถ้าไหนที่ไม่เห็นเป็นสวิงไม่ต้องไปนับมัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมนับ day นะ ผมก็จะนับสวิงแบบนี้ปุ๊บเบรกขึ้นขึ้นอ่าโอเคไหมเราจะเห็นไหมครับว่านับจากสวิงชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ยมันก็คือการเป็นภาพนี้ฟึบ แล้วก็เป็นภาพนี้ get ไหมมันเป็นชุดเนี้ยทั้งชุดเลยสวิงแค่เป็นเนี้ยตรงเนี้ยคือสวิงย่อยของอันนี้อีกอันหนึ่งเคลียร์ไหมครับเท่ากับว่าชุดเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยมันก็กลับลงมาที่บริเวณ low ของชุดนี้แล้วไงแล้วมันก็อาจจะดันขึ้นไปอยู่แค่เนี้ยแล้วมันก็พักตัวใหม่ครั้งหนึ่งแบบนี้อาจจะลงมาแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ดันขึ้นไปใหม่อย่างนี้ก็ได้นะโอเคไหมฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดหนึ่งชั่วโมงเราก็จะงงเอ้าแล้วมันจะเป็นสวิงไหนกันแน่ครับเพราะมันสวิงเยอะมากครับฉะนั้นสำหรับใครที่ยังตีโจทย์ไม่แตกเลยนะเราขึ้นมาอยู่ time frame day ก่อนมาหาคำบัญญัติก่อนของสวิงนั้นๆก่อนในการมองเพื่อคัดออกนะครับทำให้เราไม่งงงั้นถ้ากับว่าอะไรครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคตรงเนี้ยสวิงที่เราเห็นเนี่ยมันคือสวิงย่อยๆนะที่ราคาเนี่ยมัน มาวัดกับสวิงนี้นะวัดกับสวิงนี้นะมาชุดนี้นะก็อาจจะวิ่งมาถึงเนี่ยผมถึงบอกว่าราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะอยู่แถวๆเนี้ยแล้วมันก็ได้ย่อลงมามันอาจจะบีบแคบลงก็ได้ครับแล้วค่อยดันตัวเองขึ้นไปหรืออีกแบบหนึ่งเลยเล่นแบบน่าเกลียดหน่อยเล่นแบบน่าเกลียดหน่อยคือยังไงก็คือว่าราคาเนี่ยวิ่งแบบนี้เลยฮะทุกคนแล้วลงมาข้างล่างเลยค่อยดันขึ้นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะทีนี้เท่ากับว่าเลยครับในสัปดาห์นี้ผมเลยมองว่าเดี๋ยวเขาจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละยังไม่ไปไหนไกลสัปดาห์นี้ผมคาดการณ์ว่าเขาอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ก่อนในกรอบนี้ก่อนเพราะเราจับง่ายๆเลยกันเมื่อ week ที่แล้วเนี่ยจุดเนี้ยคือจุดสูงสุดของ week ที่แล้วแล้วก็จุดเนี้ยคือจุดต่ำสุดอ่ะโทษทีโทษทีไม่ใช่ของ week ที่แล้วจุดสูงสุดของในสวิงที่เราเห็นได้ไม่ไม่นับสวิงนี้เพราะอันเนี้ยมันเป็นของอันอื่นอันเนี้ยมันเป็นของชุดนี้เราเราเราจะไม่เอานับมาปนกันอันเนี้ยมันเป็นของอันนี้โอเคไหมเราต้องนับชุดนี้ชุดนี้กับชุดนี้เพราะมันเป็นของสัดส่วนนี้งั้นเท่ากับว่าราคาเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละพอเรารู้แล้วว่ามันจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้งั้นเท่ากับว่าอะไรครับปัจจุบันตอนนี้ราคาเนี่ยมันวิ่งเข้าใกล้ถึงโซนบนละงั้นเท่ากับว่าใครที่เล่น buy มาเนี่ยก็ต้องเริ่มชะลอตัวแล้วในการ take กำไรอย่างวันเนี้ยผม buy มาผมต้องเริ่มหาจังหวะในการเก็บแล้วนะผม buy มาตรงนี้ผมต้องเริ่มเก็บแล้วนะเพราะว่าผมผมต้องติดตามนะตอนนี้ได้พันกว่าจุดเองยังไม่ได้เยอะมากเพราะว่าราคามันอยู่ปลายๆแล้วผมต้องระมัดระวังแล้วนะสิบห้านาทีนี้ผมต้องคอยมอนิเตอร์แล้วนะมัน break บี โอ เอส อยู่ใช่ไหม บี โอ เอส ไปก่อนอ่ะรอไปก่อนตั้งอะไรไปคอยดูถ้าราคามันเริ่มอ่อนๆเนี่ยผมจะปล่อยของละงั้นเท่ากับว่าอะไรครับมันเริ่มใกล้แล้วไงมันใกล้จะถึง target เต็มเต็มที่ของมันละเพราะมันสวิงแค่นี้แต่ทีนี้ถ้าสมมติอยู่ดีๆราคาวิ่งขึ้นไปเลยทะลุไปเลยนะอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ใหม่กันแต่ผมมองว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ไม่ใช่วันนี้ด้วยอาจจะยังไม่ใช่วันนี้นะแต่ก็ไม่แน่ <laughs> ตอบอะไรตอบอะไรไม่ได้กับทองคำช่วงนี้เลยนะครับเอาจริงๆนะนะครับแต่ก็ราคามันก็อีกตั้ง หกพัน จุดนะครับก็อาจถ้าสลัดการวิ่งวันนี้สำหรับผมผมว่ามันอาจจะยากไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้เนาะไม่มีใครรู้อะไรแน่นอนในอนาคต ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือเราคาดการณ์ไว้ก่อนนะครับว่าราคาเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้โอเคไหม บี ที ซี เนี่ยตอนนี้ผมอะอย่างเดียวเลยนะเบรกตรงนี้ให้ได้เหอะถ้าเบรกตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะสวยเลยฮะขึ้นไปตรงนี้อาจจะย่อลงมานิดนึงแล้วค่อยดันขึ้นต่อเป็นภาพนี้นะถ้าวันนี้ปิดเขียวสวยๆได้ก็มองขึ้นต่อได้ก็ถือว่าโอเคนะคือตอนนี้มันยังมองมุมมองยังขึ้นอยู่อะนั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำไมผมถึงบอกว่าถ้าสมมติมันลงมาอย่างเงี้ยจุดนี้ต่างหากเป็นจุดที่เราจะต้องพิจารณาว่าเราจะควรจะทำอะไรนะครับตรงนี้เรายังไม่ไม่ควรทำอะไรกับมันเลยอีกแบบหนึ่งคือเราอาจจะประคองตรงนี้ก็ได้เพราะเราเห็นว่าหนึ่งชั่วโมงตรงนี้มันเป็น imbalance เราอาจจะตั้งจุดไว้ก็ได้ถ้าเบรกตรงนี้เมื่อไหร่ก็อาจจะปล่อยของไปก่อนก็ได้สมมติอยู่ดีราคาวิ่งขึ้นไปแล้วมันก็เบรกลงมามันอาจจะลงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงต่อก็ได้แล้วก็ค่อยๆอัปเดตไปดูแล้วกันเนาะนะครับอ่ะนี่คือวิธีการดูการกลับตัวเห็นไหมฉะนั้นเราก็จะรู้ได้ว่าอ้อโอเคเฮ้ยราคาเนี่ยมันใกล้ถึงจุดกลับตัวนะถ้าเราเห็นสัดส่วนจุดนี้เพราะอะไรครับเพราะเราวัดสัดส่วนตรงนี้ไงปุ๊บแล้วลงมาข้างล่างเราก็เลยรู้ว่าตรงนี้โอเคมันเป็นจุดบรรทัดฐานของชุดไหนชุด week ที่แล้วหรือเอาง่ายๆเลยมันของเดือนที่แล้วก็คือของเดือนชุดของเดือนที่แล้วนั่นแหละตอนนี้เราก็มองปล่อยทองคำให้ราคามันขึ้นไปก่อนราคามันยังไปได้ต่อก็ปล่อยมันเราคอยอัปเดตแท่งหนึ่งชั่วโมงละทีเนี้ยถ้ามันปิดสวยมันก็อาจจะย่อแล้วก็ดันขึ้นต่อคอยประคองไปเรื่อยๆผมยังมองว่า target มันอาจจะยังไม่ได้ชนะ high นี้นะแต่มันใกล้ถึง target เต็มทนละนะครับเพราะว่า ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นมันมีชุดเนี่ยครับที่ที่ผมมองมันเป็น target เนี่ยมันใกล้ถึงแล้วเนี่ยสี่ชั่วโมงตรงนี้นะมองเป็น target แล้วก็ถ้า scope แคบไปอีกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นชุดนี้แถวนี้เลย scope ไปอีกนะแคบไปอีกอ่ะก็จะรอดูว่าเป็นยังไงประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อ่าอยู่ใน community นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ community ของผมอยู่แล้วนะครับก็เจอกันใน community ทุกวันอยู่แล้วเนาะนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้มา join commu นะครับ community ก็สามารถที่จะต่อแอดมินสอบถามเพื่อเข้ามาอยู่ร่วม community ด้วยกันด้วยได้นะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทุกๆวันจันทร์เนาะผมก็จะมาไลฟ์แบบนี้แหละให้ทุกคนได้เห็นในวันจันทร์ตอนเวลาสองทุ่มแล้วก็ยังเป็นเวลาเดิมอยู่นะครับวันจันทร์นะถ้าผมไม่ติดภารกิจอะไรต่างๆผมก็จะไลฟ์ปกติแต่ถ้าผมติดภารกิจผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะประมาณนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามเนาะนะฮะก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการแชร์นะครับขอบคุณทุกการติดตามในทุกๆช่องทางเลยขอให้ทุกคนติดตามนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็เทรดทำกำไรได้แบบปังๆนะครับมีเงินเข้าทุกวันทุกสัปดาห์ทุกปีแล้วก็ในทุกๆปีด้วยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ